มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆ ไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยสำหรับใครที่อยากได้บริการที่ไวมากๆนะครับ ทักปุ๊บตอบปั๊บด้วย rate การกด game pass ที่ rate 12 เลยนะครับ ก็แนะนำที่ร้าน Cougar Store เลยนะครับทุกคนก็มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map All Star King Legacy Blox Fruits Anime Fighter Simulator หรือว่า map ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป Cougar Store ทักไปเลย เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและก็เราไม่ได้เจอกันมาหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดโควิดนะครับทุกคนก็อาการเพิ่งจะดีขึ้นนะครับ ก็เลยได้มาอัดคลิปนะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยคือผมกักตัวอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ห้องของผมนะครับ แล้วปัญหาคือผมลืมเอาไมค์หลักมานะครับ ทุกคนอันนี้ผมใช้ไมค์หูฟังในการอัดคลิปนะครับ อยากทำคลิปให้ทุกคนดูแหละก็เลยอ่ะไมค์หูฟังก็ลุยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงไมค์แปลกๆนิดนึงนะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงไมค์มันแปลกๆได้ก็ทนเอาประมาณ 2-3 คลิปนะ แต่ผม test มาแล้วแหละ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะทุกคนโอเค จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากเสียงผมเองแหละทุกคน เพราะว่าก็นั่นแหละครับเป็นโควิดไงเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะ โอเคครับเรามาว่ากันในเนื้อหาของคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับผมก็จะพามาเป็นทีม Jujutsu Kaisen V2 นะครับทุกคนซึ่งมันมีตัวละครใหม่ออกมาที่จริงเนี่ยผมอยากจะทำมาตั้งหลายวันแล้วทุกคนแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่านั่นแหละครับผมเหตุผลเดิม <laughs> ก็เลยต้องเลื่อนมานะครับในวันนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ไม่เชิงว่าพร้อมมากแต่ว่าสามารถอัดคลิปได้เราก็จะมาจัดกันนะครับผมในส่วนของทีม Jujutsu Kaisen V2 นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยตัวละครที่เราเอามาเป็นตัวแรกนั่นก็คือเกะโทนะครับซึ่งเกะโทเนี่ยจะเป็น the แบกของทีมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเกะโทก็คือจะสามารถตีตัวแอร์ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเอา Jujutsu ไคเซนมาได้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เพราะว่ามันมีตัวตีแอร์ไงเราก็เลยสามารถทำได้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือยูตะนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะจำไม่ผิดยูตะนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage แรงมากๆนะครับ น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วอย่างวะไม่ชัวร์แต่ว่าก็ top เลยนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือสุคุนะนะครับ ซึ่งสุคุนะเนี่ยเราก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วนะครับจาก Jujutsu ไคเซน V1 นะทุกคนใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดู V1 ก่อนได้นะค่อยมาดู V2 นะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คืออาจารย์โกโจครับตัวที่จะทำให้เราไปได้ไกลอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า มีหยุดเวลาไงแล้วก็ตอนนี้เรามีตัว damage หนักๆ2ตัวนะครับแล้วก็บวกกับอาจารย์โกโจอยู่เวลาผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นก็คือโทโดนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถามว่าเอามาทำไมนั่นก็คือเอามาให้ครบทีมนั่นเองนะครับทุกคนไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วผมเชื่อว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีม top อีกทีมหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรน่าจะ70อ่ะ70บวกๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมทายผลกันเข้ามานะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะสามารถไปได้สักกี่ wave นะครับทุกคนเอาเป็นว่าคอมเมนต์กันก่อนไปดูคลิปนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ไปเจอกันในด่านเลยครับทุกคนไปกันโอเคละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยครับตัวละครตัวแรกที่วางนั่นก็คือสปีดวากอนแน่นอนนะครับแล้วก็ปรับ normal ลงไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางในการป้องกันป้อมตัวแรกนะครับโอ้ยเชี่ยยูตะคือวงดีอ่ะวงดีผมอาจจะวางเป็นยูตะก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันสุคุนะก็วงใหญ่พอสมควรนะครับอาจจะเอาเป็นสุคุนะนะเพราะว่าสุคุนะในวงใหญ่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดวางยูตะปุ๊บสุคุนะจะไม่มีอะไรทำนะครับอยากให้สุคุนะมีอะไรทำอย่างน้อยๆก็คือแบกต้นเกมเอาเป็นว่าเราวางสุคุนะแล้วกันนะเพราะว่าในการวางสุคุนะเนี่ยมันสามารถตีมาถึงข้างหลังได้ด้วยไงโอเคนะครับน่าจะเป็นตัวที่เหมาะที่สุดในการแบกต้นเกมของเรานะทุกคนก็ตอนนี้ปล่อยมอนไปก่อนเหมือนเดิมนะฮะระหว่างที่พูดอาจจะมีไอบ้างต้องขออภัยด้วยนะทุกคนมันอดไม่ได้นะโอเคนะครับตอนนี้เราก็พอมีตังค์นิดนึงนะครับเราก็จะวางสุคุนะลงไปเลยเอ้า โอเควางลงไปโหแต่ปัญหาคือมันไปตีตัวข้างหลังก่อนเลยทุกคนมันไม่ตีพวกนี้โอ้โหอะไรกันครับแต่ก็เชียสุคุนะทำ damage ทุกๆ10วิเลยจะเชื่อแบบนี้เราจะรอดได้ยังไงครับทุกคนเราน่าจะรอดยากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางเป็นเอาเป็นโทโดแล้วกันนะครับมาช่วยซะหน่อยเพราะว่าสุคุนะตัวเดียวคือตีไม่ทันแน่นอนครับถึงแม้วงมันจะใหญ่นะแต่มันตี10วิไงโอเคครับเราก็พอจะมีตังวางขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็จะวางโทโดไว้ตรงนี้นะครับทุกคนนี่โอ้โหไอ้เชี่ยคือพูดไปเริ่มคันคอแล้วทุกคนตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราจะเอาให้จบคลิปถ้าไม่จบคลิปเราไม่หยุดเด็ดขาดนะแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ยังมีตัว powerful เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าผมจะอัพเป็นโทโดนะเพราะว่ามันตีไวกว่าครับทุกคนเฮ้ยเชี่ยตี8วิโอ้โหไม่ต่างกันเลยครับทุกคนผมนึกว่าโทโดไม่จะตี5วิแต่จริงๆไม่ตี8วิครับทุกคนโอ้โหทำไมรู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ว่าทีมนี้ผมคิดว่ายังไงซะเราก็ควรจะต้องวางอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือยูตะนั่นเองยูตะตีกี่วิเนี่ย6วิโอเคครับดีขึ้นทีละ2วิก็ยังดีอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับตอนนี้3ตัวถ้าเกิดมีปัญหาผมก็ไม่รู้จะว่าไงกับ Jujutsu ไคเซ็นแล้วนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave 13นะครับก็จะมีตัวแอร์ออกมานะทุกคนแล้วก็ปัญหาของผมที่เจอนะครับตอนนี้นั่นก็คือว่าเราต้องอัพเกะโทนะครับให้ถึงขั้นที่สามารถตีตัวแอร์ได้ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็แผนสำรองของผมในตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะปล่อยตัวแอร์เข้าบ้านไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าตัวแอร์เข้าบ้านเนี่ยเลือดป้อมเราจะลดประมาณ550นะครับแล้วก็เลือดป้อมเรามีอยู่ทั้งหมด 1,001นะครับผมคิดว่าแม้จะปล่อยตัวแอร์เข้าไปป้อมก็น่าจะไม่แตกนะครับผมก็เลยคิดว่าจะอัพเป็นเงินก่อนนะครับเพื่อที่จะได้อัพเกะโทในการตีตัวแอร์เซตที่2นะครับแล้วก็ปล่อยเซตแรกไปอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเราต้องดูก่อนลองอัพเกะโทดูก่อนนะครับว่ามันสามารถตีตัวแอร์ได้ที่ขั้นเท่าไหร่นะครับใช้แพงใช้ตังค์แพงหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไหวก็คือเราก็จะวางเลยแต่ถ้าไม่ไหวก็คือจะปล่อยมันเข้าบ้านนะทุกคนผมก็ลืมคิดตรงนี้ไปเลยครับทุกคนว่ามันต้องใช้ตังค์ คิดแต่ว่ามันตีตัวแอร์ได้ไงแต่ว่าไม่ได้คิดว่า wave แรกๆเนี่ยมันจะเก็บตังค์ทันหรือเปล่านะครับตัวแอร์เซตที่2ก็โอ้โหแต่ว่าถ้าเซตที่2เข้าบ้านคือจบแน่นอนไม่ไหวแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัพอีกขั้นหนึ่งดีไหมวะอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ขั้นต่อไปเราค่อยอัพเกโทเอ๊ะหรือว่าผมสามารถวางได้เลยวะเดี๋ยวผมลองวางอย่างเชิงดูตังก่อนแล้วกันครับทุกคนว่าเท่าไหร่มันถึงจะพอนะนี่แล้วก็อัพไปอัพขึ้นไปอัพขึ้นไปยังครับผมยังฮะยัง5 โมงโอ้300,000น่าจะเป็นขั้นนี้นะถ้าขั้นนี้ตีไม่ได้ไม่น่าไหวแล้วเราอะแสดงว่าผมต้องรออีก3 wave มานะทุกคนตังผมถึงจะพอนะครับตอนนี้ก็คือตังยังไม่พอเราต้องรอตังต่อไปนะครับอีกกี่ wave เนี่ยอีก1 wave โอเคอีก1 wave ก็ได้แล้วนะก็นั่นแหละครับเราต้องดำเนินการตามแผนนั่นก็คือปล่อยให้พวกนี้เข้าบ้านไปแต่ว่าเราอัพทันนี่ไอเชี่ยยังตีแอร์ไม่ได้เวรกรรมครับทุกคนยังไงวะครับเนี่ยสวยแล้วครับทุกคนตอนนี้คือถ้ามันแตกจริงๆเนี่ยผมก็ต้องเอาโทโดออกนะครับแล้วก็เอาตัวละครตัวอื่นที่สามารถตีตัวแอร์ตอนต้นเกมได้มาแทนนะทุกคนแล้วก็ให้4ตัวเนี้ยจัดการทีหลังนะครับโอ้อะไรกันวะครับเนี่ยผมนึกว่ามันจะอัพง่ายแต่ความจริงคือไม่เลยครับไม่เลยจริงๆหรือว่าขั้นสุดท้ายว่ามันถึงจะตีแอร์ได้ถ้าขั้นสุดท้ายนี่คือแตกนะบ้านแตกชัวร์นะทุกคนยังไงก็ไม่น่ารอดน่าจะต้องเอาโทโดออกนะครับแล้วก็เรามาต่อกันที่ตรงนี้นะโอเคครับเราลองอัพขึ้นไปปิ้งโอ้โหยังครับผมเหลือตังอีก800,000กว่าผมจะสามารถวางตัวแอร์ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ทันแน่นอนครับทุกคนเราต้องเอาตัวอื่นมาแทนนะโอเคเอาเป็นว่าผมขอแก้มือโดยการกลับมาตรงนี้แล้วก็เอาโทโดออกนะครับแล้วก็เอาตัวตีแอร์มาแทนละกันนะครับทุกคนถ้าเราปล่อยมันแตกแบบนี้เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้มันจะดูกากเกินไปนะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตัวแอร์ก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นตาใหม่เป็นรอบใหม่ที่ผมมาแก้มือนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เป็นอุริวนะครับในการจัดการตัวแอร์นะครับแล้วก็เอาโทโดออกไปนะแล้วก็หลังจากนี้ทีม Jujutsu ไคเซ็นเนี่ยจะสู้กัน4คนนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่าเราก็ skip ไปตอนจัดการตัวแอร์เสร็จเลยแล้วกันเพราะตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหาแล้วนะครับมาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่าผมใช้เป็นอูริวแทนนะครับแล้วก็น่าจะได้ใช้แค่รอบเดียวนะทุกคนหรือเปล่าไม่มั่นใจอาจจะ2รอบก็ได้ก็คือจัดการตัวแอร์ไปก่อนนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเดี๋ยวเกะโทก็จะจัดการเองอยู่แล้วนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ที่ wave 19นะครับ wave ตามนัดของเราแน่นอนนะครับสปีดวากอนก็อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดู skill ตัวละครกันก่อนละกันแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่ผมจะดูผมคิดว่าผมจะดูเป็นสุคุนะละกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงนี้สุคุนะราคามันไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะครับก็ skill แรกนะครับเป็น skill อะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันมีไฟนะครับผมม้วนๆแล้วก็ยิงออกไปนะฮะแล้วก็อัพขึ้นไปนะครับผมอัพขึ้นไปอีกขั้นก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับจน3 ขีด 3 ขีด skill เปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันผมก็จำไม่ได้แล้วนี่ครับก็เข้าไปฟันแค่นั้นนะครับเท่าที่ดูก็คือเป็นการฟันอย่างรวดเร็วแล้วก็สร้าง damage อะไรประมาณนี้แล้วก็ตี10วิเหมือนเดิมก็อัพขึ้นไปต่อกว่าจะเจอ skill ใหม่ก็ skill ใหม่มาที่6ขีดนะครับโอ้โห AOE โคตรใหญ่มันก็ไม่เชิงว่าโคตรใหญ่แล้วมันก็ใหญ่อะแล้วก็มีน้ำนะครับผมมีน้ำแล้วก็ข้างในมันเป็นเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋ออารามสงซ่อนมารนะครับผมเท่าที่ดูรู้สึกว่ามันจะมีแล้วเริ่มมีแล้วแล้วก็เหมือนจะมีน้ำหรืออะไรสักอย่างใช้โจมตีนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยดูเพราะว่าผมก็เลยไม่รู้ว่า skill นี้มันคืออะไรนะครับแล้วก็อัพ ขั้นขึ้นไปต่อเลยแล้วกันอัพขึ้นไปอีกก็ยังไม่เปลี่ยน skill นะครับหรือว่า skill จะหมดแค่นี้เรียบร้อยครับ skill ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ skill สุดท้ายก็เป็นอารามส่งซ่อนมานั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้แบบว่าเท่มากมายแล้วก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะครับเอ้ยมันก็เท่แหละแต่เอาจริงมันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เราขายไปก่อนเลยนะครับตอนนี้ยังไม่จำเป็นที่ต้องวางขนาดนั้นแล้วก็มาดูอาจารย์โกโจกันบ้างครับทุกคนว่าอาจารย์โกโจเนี่ย skill เป็นยังไง skill แรกของอาจารย์โกโจนะครับก็เป็นการปล่อยพลังระเบิดพลังออกมานะเป็นพลังสีแดงๆนะผมก็รู้แค่นี้แหละแล้วอัพต่อครับอัพต่อแล้วก็อัพต่อก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อัพขึ้นไป blue นะครับเป็น blue นะเป็นลูกบอลสีฟ้าแล้วตอนนี้นี่จากเมื่อกี้สีแดงนะครับตอนนี้ก็เป็นสีฟ้ายิงออกไปแล้วก็อัพต่อไปครับอัพขึ้นไปอีกครับจน6ขีดนะครับผม AOE ทรงกรวยทรงครูโอ้ยกรวยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เรายิงขึ้นไปข้างหน้าแต่ว่า skill นี้ก็คือมีลูกบอลลูกเดียวเปล่าวะอ๋อมีลูกบอล2ลูกนะครับก็คือรวมสีฟ้ากับสีแดงนะครับแล้วก็ปล่อยออกไปเป็นสีม่วงนะทุกคนการผสมแม่สีนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัพขึ้นไปจนขั้นสุดท้ายนะครับก็จะมี skill หยุดเวลาซึ่งวงของอาจารย์โกโจเนี่ยแม่งใหญ่มากนะครับหยุดเวลาทีนึงผมบอกเลยว่าหยุดได้ทั้ง map แล้วก็เดี๋ยวเราลองดู skill หยุดเวลาของอาจารย์โกโจนะครับว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการสักแค่ไหนซึ่งเคยดูกันแล้วแหละแต่ว่าก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไปกันปึ๊บรอเวลาแป๊บหนึ่งขออาจารย์โกโจทำสมาธิปล่อยพลังออกไปแล้วก็มาแล้วครับนี่คือ skill หยุดเวลาของอาจารย์โกโจใครที่อยู่ภายในนะครับก็จะนี่โดนปิ้ง ปิ้งภายอยู่ในมิติของอาจารย์โกโจนะครับผมส่วนอยู่ข้างนอกก็อาจจะมองไม่เห็น skill แบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับอาจารย์โกโจตอนนี้เราก็ขายก่อนดีกว่าโอเคขายก่อนเรามา reset ใหม่นะครับ reset ตัวละครใหม่แล้วก็ตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางแต่ว่าเราจะวางไว้ข้างหน้าสักหน่อยนิดนึงตัวไหมวะโอเคนี่ครับ skill แรกของเอ้ยเกะโทไม่ใช่โทโดปะโทเกะโทนะครับ skill แรกไม่มีอะไรก็คือพุ่งเข้าไปใช้กระบองตีแค่นั้นแล้วก็เราจะอัพจนเจอ skill ใหม่นี่ครับ4ขีดครับมี skill ใหม่นะเป็นฟริง เอาอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับทับลงไปแล้วก็เกิดหินกระจายออกไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ up ขึ้นมาอีกแล้วก็ up ขึ้นมาอีกก็ยังไม่มี skill เปลี่ยนนะครับแล้วก็นี่ครับ300,000มาดูซิว่า300,000จะทำอะไรได้แต่ damage ก็คือเยอะมากนะครับนี่ตะขาบเริ่มมาแล้วโทเดโวชายผู้มากับตะขาบของเรานั่นเองปริงนะครับตอนนี้ก็ใช้ตะขาบในการโจมตีไปก่อนแล้วก็ up ขึ้นมาอีกนะครับผมก็ยังคงเป็นตะขาบอยู่นะครับในส่วนของโทโดแล้วก็ damage ตอนนี้เหลือจะเชื่อ damage ขั้นรองสุดท้ายนะครับอยู่ที่1.9 ล้านนะครับแล้วก็ถ้า up เป็นขั้นสุดท้าย damage จะอยู่ที่เกือบเกือบ4ล้านเลยคือ damage แม่งเวอร์มากอะทุกคนเวอร์จัดจัดแล้วก็เดี๋ยวมาดูวงครับตอน up เสร็จนี่ฮะโอ้โหแล้วโดนทั้ง map อะทุกคนแต่ว่าปัญหาก็คือนี่วง AOE มันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับผมถ้าวงมันใหญ่แบบนารูโตะเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งอลังการไปเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ skill ของเกโท ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเรียกชื่อเกโทผิดเป็นโทโดก็ต้องขออภัยแล้วก็มีผีญี่ปุ่นนะผมจะเรียกว่าผีญี่ปุ่นแล้วกันมายืนข้างๆยืนให้กำลังใจนะครับแล้วก็โทโดเกโทจะปล่อยผีออกมาจากมิตินะครับผมในการโจมตีก็เรียกได้ว่าเท่พอสมควรนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้คือมันเท่จริงอะแล้วมันโหดด้วยไง damage คือ3.8 ล้านใครจะเอาอยู่วะครับมุงแล้วที่สำคัญคือมันตีตัวแอร์ได้ไงมันก็เลยเป็น the best ของทีมเรานะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมก็คือยูตะนั่นเองซึ่งยูตะผมรู้สึกว่าวงมันไม่ค่อยใหญ่นะครับเท่าที่จำไม่ผิดนะเราก็จะวางยูตะตรงนี้นะครับให้มันตีวงแค่นี้ก็พอนะครับผมน่าจะเข้ากับมันดีแล้วตรงนี้วงเพิ่มทีละ3นะครับแล้วก็ขั้นรองสุดท้ายเพิ่มมา18ก็ถือว่าวงไม่ได้แย่นะเว้ยก็ใหญ่อยู่นะแล้วก็ damage คือเวอร์วังอลังการมากๆครับ damage ก็3ล้านตัวนี้ไม่ได้ถูก buff มาเนี่ยโอเคเมื่อเห็นวงแบบนี้นะครับผมก็สามารถขยับยูตะเข้ามาตรงนี้ได้อีกนะทุกคนว่าตัวนี้ก็คือเป็นการ test แล้วกันแต่ยูตะก็คือตีช้านะทุกคนตีทุกๆ10วินะครับโอ้คลิกดูไม่ได้อีกอะไรวะครับเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเกโทเนี่ยดันมอนไม่ได้ครับเพราะว่ามันตีช้าเกินไปวงมันเล็กเกินไปอะทุกคนเรา ควรจะต้อง วางใครดีวะเพราะว่าผมว่าอาจารย์โกโจหน่อยแล้วกันทุกคนไว้ตรงนี้อีกตัวนะครับให้มันจัดการตัวธรรมดาช่วยซะหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอายูตะนะครับมาไว้ข้างหน้าอีกหนึ่งตัวเพราะว่าเราจะได้ไอเกโทเนี่ยจัดการตัวแอร์งงปะก็ค่อนข้างที่จะงงแหละแต่ว่าถ้าคนเล่นเป็นก็อาจจะไม่ค่อยงงเท่าไหร่เอายูตะมาจัดการตัวธรรมดาข้างหน้านะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับวง90จัดการมอนตัวธรรมดาไปก่อนที่จะมีตัวแอร์มาเจอกับเกโทนะครับอะไรประมาณนี้ skill ก็ไม่จำเป็นต้องดูเยอะแล้วตอนนี้ประมาณนี้แล้วกัน skill ของยูตะในทีมนี้น่าจะเป็นยูตะนะที่ skill สวยสุดครับเพราะว่ามันมีตัวไอ้นี่ออกมาแล้วตัวแม่งใหญ่ไงแล้วก็เอฟเฟกต์มันสวยด้วยถ้าแบบว่าไม่เทียบกับ skill กฎของอาจารย์โกโจนะยูตะก็น่าจะเป็นตัวที่ skill สวยที่สุดนะครับตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็เก็บตังค์ไปชิวๆครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับทุกคนตัวละครก็รู้สึกว่าไม่ได้แพงมากปะไม่ได้แพงมากเราน่าจะเก็บตังค์วางได้ครบอยู่นะระหว่างนี้เราก็เก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรา skip ไปช่วงที่มันเริ่มตึงๆสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ยังชิวมากเฮ้ยแล้วก็อัพยูตาไปก่อนนะครับตันตัวที่2นี่เรียบร้อยก็บอกเลยว่ายาวๆแน่นอนนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับที่ wave 53นะผมรู้สึกว่ามอนมันค่อนข้างที่จะวิ่งมาไกลเกินไปแล้วผมก็จะวางตัวละครเพิ่มนะครับเพื่อให้มันดันมอนกลับขึ้นไปจริงๆคือมันควรจะต้องดันมอนกลับขึ้นไปถึงข้างหน้าเว้ยแต่ว่าด้วยความที่วง AOE มันเล็กนะครับเราก็เลยดันมอนได้นิดเดียวนะก็ตอนนี้คือตังเรามีเยอะมากเราก็วางไปเลยนะครับทุกคนวางลงไปเลยตอนนี้ผมได้เกะโทตันมา3ตัวแล้วก็ตัวที่4กำลังจะตามมาครับเกะโทตันทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ย4ตัวนะครับ4ตัวนี่ตอนนี้ก็ดันมอนกลับไปแล้วนะครับพอมีตัวมาตีเพิ่มนะทุกคนแล้วก็ผมคิดว่าผมจะ วางยูตะข้างหน้าอีกสัก1ตัวนะทุกคนให้มันจัดการมอนช่วยกันอีกนะครับแล้วก็วางไปเลย2ตัวก็พอนะตรงนี้แล้วก็ที่เหลือเราจะเอายูตะอีก6ตัวมาวางไว้ข้างหลังนะครับทุกคนประมาณนี้ตอนนี้ก็รอตังไปครับชิวๆแล้วนะครับเราก็ดันมอนกลับไปแล้วนะก็ skip ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันทุกคนไปกันตอนนี้ก็มาที่ wave 59 แล้วนะครับปกติเนี่ยตัวแอร์ออกมาที่ wave 58 ผมไม่ได้เห็นตัวแอร์เลยทุกคนก็คือออกมาก็โดนโจมตีตายนะครับเรียบร้อยเลยพวกนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมโดนทีเดียวตายว่าเลือดขึ้น2ล้านนะครับ damage เราอยู่ที่3ล้าน8เป็นไงล่ะไอ้หนูนี่ครับเราได้เห็นโฉมหน้าตัวแอร์แป๊บหนึ่งครับทุกคนแล้วมันก็ตายไปดูนี่ออกมาปุ๊บเรียบร้อยแตกนะครับไม่รอดจากฝีมือของเราไปไม่ได้นะครับโอ้โหแต่ว่าเลือดเริ่ม4ล้านแล้วนะครับเริ่มโดนทีเดียวไม่ตายแล้วระหว่างนี้เราก็มีตังค์นิดหน่อยเราก็อัพเพิ่มเลยวางเพิ่มนะครับในส่วนของเกะโทเราจะอัพให้ครบ8ตัวเลยแล้วก็ถ้าเกะโทเสร็จเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปวางยูตะนะเพราะว่าเกะโทดีกว่านะตอนนี้นะครับผมนี่ตัวแอร์ออกมาอีกแล้วนะครับโอ้โหตัวแอร์เซตนี้โดนไป2ทีตายครับก็ไม่ใช่ปัญหาของเราสักเท่าไหร่นี่แหละที่บอกว่าถึง wave 70แน่นอนนะครับแล้วก็เราก็ยังมีอาจารย์โกโจอีกนะทุกคนอาจารย์โกโจผมยังไม่วางพอช่วยทีมได้สักหน่อยก็พอนะครับผมนี่สู้นะก็จะประมาณนี้ครบแล้ว8ตัวเรียบร้อย wave 65ครับตอนนี้เราก็ยังชิลอยู่นะมอนก็ยังแบบมาไม่ได้ไกลมากนะครับผมคือถ้ามันมาไกลนิดนึงผมก็จะหยุดอาจารย์โกโจสักหน่อยดีไหมสักหน่อยก็ดีเหมือนกันหยุดไว้ก่อนแล้วก็อัพให้ตันไปเลยนะครับผมในส่วนของเกะโทตันแล้วโอ้แต่อยู่ในวงของอาจารย์โกโจคือแม่งมองอะไรไม่เห็นนะมองอะไรไม่เห็นเลยผมจะวางเพิ่มก็ไม่ได้อะมาแล้ววางเพิ่มเลยละกันตัวที่6ของเกะโทระหว่างนี้เราก็สามารถใช้อาจารย์โกโจในการสแปมหยุดเวลาได้นะทุกคนนี่ครับเราจะได้สแปมมอนกลับมานิดนึงพวกนี้จะได้โดนตีใช่ปะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ไอตัวนั้นวิ่งไวไปเปล่าไอ้หนุ่มโอ้โหเชี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยผมต้องปิดเอฟเฟกต์แล้วครับทุกคนถ้าผมไม่ปิดเนี่ยผมก็อาจจะเกิดการพลาดได้นะครับผมตอนนี้เราปิดไว้ก่อนตรงนี้แม่งวางสัก 3-4 ตัวเลย wave 68นะครับมอนก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับก็หยุดไว้ก่อนฮะมู อย่าเพิ่งไปใจเย็นๆค่อยๆคุยกันแล้วก็มาตรงนี้หยุดไว้ก่อนฮะ มึงก็อย่าเพิ่งไปฮะรอก่อนใจเย็นๆฮะค่อยๆคุยกันฝั่งนี้ก็หยุดไว้ก่อนเหมือนเดิมครับแล้วก็อัพฝั่งนี้ให้ตันครับโอ้โหเฮ้ยตังหมดว่ะทุกคนทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยตังหมดครับผมอาจจะหยุดวางตัว damage ก่อนนะครับแล้วก็เอาตังมาวางอาจารย์โกโจน่าจะดีกว่านะผมว่าตอนนี้จะได้ชัวร์นะครับผมนี่เราก็ปล่อยมอนมารวมๆกันเลยแล้วก็หยุดเวลาครับที่เฮ้ยทุกคนผมว่าไปได้ไกลนะเนี่ยไกลแบบไกลมากเลยแหละเนี่ยเท่าที่ดูแล้วตอนนี้น่าจะไกลมากๆพอสมควรนะครับอาจารย์โกโจหมดว่ะเอครับเราก็อัพใหม่หยุดเวลาผมจะพยายามไม่ตัดแล้วกันตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงไอผมบ้างนะเพราะว่ายังมีอาการไออยู่นะครับทุกคนนี่คือถ้าเราหยุดเวลาเนี่ยเราจะไม่เห็นความตึงเอ้ยถ้าเรา skip เราอาจจะไม่เห็นความตึงไงทุกคน เราก็จะให้ดูแบบความมัน ความตึงในการหยุดเวลานะครับผมในการต้านทานพลังมอนของอาจารย์โกโจ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ พอวางได้พอมีตังวางได้นิดหน่อยเราก็วางไป นี่ฮะ วางได้เราก็วางถ้าวางไม่ได้เราก็ไม่วาง โอ้โหเว็บ72แล้วครับทุกคนตอนนี้72แล้วฮะมุง มอนก็ยังไปไหนไม่ค่อยได้นะครับผมตอนนี้ เราก็ยังเรียกว่าเอาอยู่ยังอยู่ในการควบคุมของเรานะครับที่เว็บ72ยังไปไหนไม่ได้ปึ๊บแล้วก็หยุดเรื่อยๆครับตอนนี้หยุดเรื่อยๆ เน้นข้างหน้าเน้นข้างหน้าข้างหลังไม่จำเป็นเท่าไหร่นี่มาดิ มารวมกันสิ มารวมกันอยู่ข้างหน้าสิข้าจะรับมือพวกเจ้าเองมันโดนข้างหน้ามันโดนข้างหน้าทำไงดีวะ3 วิแล้วก็หยุดเวลาลงไปโอ้โหเชี่ยตัวแอร์มา หยุดเวลาตัวแอร์ไม่ทันครับทุกคน ทำยังไงดีโอ้โหแต่ว่า74แล้วนะ ถือว่ามาได้ไกลมากครับถ้ามา75ได้นี่คือ ลอง top meta เลยนะเนี่ยทีมเนี่ย โคตรเอาอ่ะมันมีตัว damage หลักไงตัว damage ที่แบบแรงมากๆนะครับแล้วก็ มี อาจารย์โกโจที่หยุดเวลา ทีนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะโกงมากครับทุกคน หยุดเวลารัวๆครับ หยุดเวลารัวๆครับตอนนี้ครับ ผมอาจจะวางช้านิดนึงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าเราก็ไหวอยู่ครับตอนนี้ หยุดเวลาเรื่อยๆครับเอาชัวร์ครับตอนนี้ครับ โอ้โห75แล้วครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะ76ได้หรือเปล่านะต้องมารอลุ้นกัน เฮ้ยหยุดเวลาไม่ได้โอ้โหไม่ทันครับได้75 แต่ก็ถือว่ามาได้ไกลมากๆนะครับสำหรับทีมนี้โห damage 10B เลยนะโคตรเอาฮะโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีม Jujutsu Kaisen V2 นะครับก็ไปได้ทั้งหมด 75 wave เอาจริงผมไม่คิดว่าจะมาได้ขนาดนี้นะผมคิดแค่แบบ70 กว่านั่นแหละแบบอาจจะ 73 นะครับแต่ว่าก็ได้เพราะว่าเราหยุดเวลาได้ดีนะครับเอาจริงไม่ได้อวยตัวเองแต่ว่าหยุดเวลาได้ดีพอสมควรเราก็เลยสามารถไปที่ wave 75 ได้นะครับทุกคนโอ้โหถือว่า complete นะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือที่ลงตัวเลยทีเดียวพา Jujutsu ไปได้ 75 wave นะครับก็โอเคล่ะใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าใครเป็นแฟนคลับของ Jujutsu ไคเซ็นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับทุกคนคลิปหน้าอยากดูทีมไหนนะครับก็ขอกันเข้ามาได้นะแต่ว่าผมว่าน่าจะพักอีกสัก 2-3 วันนะเพราะว่ารู้สึกว่าอัดคลิปนี้ไปคือคอเริ่มจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวมันไม่หายสักทีนะครับทุกคนก็ขอพักก่อนแล้วกันถือว่าคลิปนี้มาเพื่อไม่ให้คิดถึงกันละกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายเจอกัน